ไทยช่วยชาวเขมร ตุลาคมปี 1979 รัฐบาลไทยตัดสินใจเปิดชายแดนอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือชาวเขมรที่ทั้งอดอยากและหนีภัยสงคราม เพื่อมาขอพักพิงในประเทศไทย ภายใต้คำมั่นสัญญาและการสนับสนุนจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ต่อมาในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 1979 แกนนำเขมรแดง ทหาร และพลเรือนชาวกัมพูชาชุดแรกมากกว่า 30,000 คน ได้ถูกนำตัวไปยังสถานที่พักพิงภายใต้การควบคุม ที่มีชื่อว่าศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้ว จากนั้นในวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 1979 รัฐบาลไทยได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวเขาอีด่างในจังหวัดสระแก้ว ให้กับชาวเขมรที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายเขมรแดง เพื่อใช้หลบภัยสงคราม ต่อมาศูนย์พักพิงชั่วคราวต่างๆตามแนวชายแดนจึงได้ถูกทยอยเปิดมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือชาวเขมรที่กำลังทุกข์ยาก โดยศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดสระแก้วที่มีชาวเขมรอาศัยอยู่มากที่สุด คือศูนย์พักพิงชั่วคราวที่มีชื่อว่าไซต์2ซึ่งมีชาวเขมรอาศัยอยู่รวมกันมากถึง 141,000 คน ทำให้จากการประเมินของยูนิเซฟและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ มีชาวกัมพูชามากกว่า 500,000 คนที่ได้รับความช่วยเหลือจากการตัดสินใจเปิดชายแดนของรัฐบาลไทย ณ สิ้นสุดเดือนธันวาคมปี 1979 ทั้งนี้ UNHCR และบรรดาชาติตะวันตกได้ให้คำมั่นสัญญากับรัฐบาลไทยอย่างหนักแน่นว่า ศูนย์พักพิงทั้งหมดจะเป็นเพียงศูนย์ที่ตั้งขึ้นชั่วคราว และชาวเขมรที่อยู่ภายในศูนย์ดังกล่าวทั้งหมด จะต้องถูกส่งกลับประเทศกัมพูชา หรืออพยพไปตั้งถิ่นฐานใหม่ยังประเทศที่ 3 ต่อไป